การตีความทางกฎหมายว่าด้วยเงื่อนไขการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีอยู่ 3 นัยยะ นัยยะแรกเป็นการตีความกฎหมายอย่างตรงไปตรงมานั่นคือการเอารัฐธรรมนูญมาตรา 158 ผนวกกับมาตรา 264 หากตีความแบบนี้เริ่มนับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2557 นั่นหมายความว่าวันที่ 23 สิงหาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งหากย้อนกลับไปรัฐธรรมนูญปี 2550 ก็เคยมีการกำหนดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ไม่ให้ดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 8 ปี ซึ่งมีช่องโหว่ให้ใช้เทคนิคทางการเมืองกลับมาดำรงตำแหน่งได้ต่อเนื่องยาวนาน นัยยะที่ 2 ดูเหมือนเป็นทางออกที่ประนีประนอมที่สุดมาตรา 158 และบทเฉพาะกาลมาตรา 264 ถูกเขียนขึ้นในรัฐธรรมนูญ 2560 ทั้งสองมาตรามีความมุ่งหมายจะให้ใช้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ทั้งสองมาตรานี้จะใช้บังคับก่อนรัฐธรรมนูญบังคับใช้ไม่ได้ นั่นหมายความว่าการนับระยะเวลาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2560 อันเป็นวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญการนับเช่นนี้ทำให้มีคำถามว่าแล้วที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้รับโปรดเกล้ามาตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2557 ถึงวันที่ 5 เมษายน 2560 พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแบบไหน นัยยะที่ 3 นี่อันตรายที่สุดคือเป็นนายกตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งมีอยู่หลายมาตราไม่ว่าจะเป็นมาตรา 158 มาตรา 159 มาตรา 88 ก่อนจะลงมติร่วมกันตามมาตรา 272 ตามนัยยะนี้ให้ความสำคัญกับบทบัญญัติมาตรา 158 เรื่องการเข้าดำรงตำแหน่งไม่เกี่ยวกับมาตรา 264 ซึ่งเป็นการใช้อำนาจบริหารบัญญัติไว้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการบริหารราชการแผ่นดินหมายความว่านับวาระดำรงตำแหน่งตั้งแต่ 9 มิถุนายน 2562 ซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาซ้อนกับการตีความตามนัยยะที่ 1 และนัยยะที่ 2 นับถอยหลังอีก1สัปดาห์วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถูกนำมาเป็นเงื่อนไขสุมไฟการเมืองขึ้นอีกครั้ง การตีความทั้ง3นัยยะข้างต้นไม่มีแบบไหนที่จะไม่ก่อให้เกิดเรื่องตามมามีคนแนะนำวิธียุติปัญหาแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าพลเอกประยุทธ์จะพิจารณาหรือไม่ 1 คือการหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อรอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความไว้เป็นบรรทัดฐาน 2 คือการลาออกแล้วเลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่ตามเงื่อนไขรัฐสภา และ 3 คือการยุบสภาซึ่งถือเป็นไพ่ตายก่อนที่ภัยจะถึงตัว